Free Fire Idol Season 2 Content Star เมื่อ episode ที่แล้วเหล่าว่าที่ไอดอลได้สร้าง clan ของตัวเองสำเร็จเรียบร้อย และวันนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่าเหล่า mentor ทั้ง 8 คนจะได้อยู่ประจำ clan ไหนกันบ้าง
แบ่ง clan ครบเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 4 clan นะครับ clan ละ 10 คนด้วยกัน แต่ว่าไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะแน่นอนครับเราจะต้องหาว่าแต่ละ clan ครับจะได้ mentor คนไหน เดี๋ยวเราจะให้น้องๆแต่ละ clan ครับส่งตัวแทนมา clan ละ 1 คนครับในการเปิดกล่องปริศนา ซึ่งด้านในจะมีรายชื่อของ mentor อยู่ 2 คนครับเราจะมีการเปิดตัว mentor พร้อมกันด้วย เพราะฉะนั้นครับตอนนี้ clan ที่ 1 น่าจะพร้อมแล้ว เปิดตัวนะครับผมขอส่งมาได้เลยครับ ตัวแทนในการเปิดกล่องปริศนาครับผมลุ้นกันนะครับว่าจะได้ใครเป็น mentor 3 2 1 เปิดกล่องปริศนาครับ เปิดออกมาแล้วเรียบร้อย คนแรกครับผมโอ้โห นี่ฮะ น้องเจ้าชาบูฮะ และอีกคนหนึ่งครับก็คือสไปบาบาบีครับผมโอ้โหสไปบาบาบีกับน้องเจ้าชาบูฮะ ปรบมือดังๆต้อนรับ mentor สำหรับ clan ที่หนึ่งครับมา เปิดหน้ากากครับนี่ เย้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 
ได้รับบทมาเป็น mentor
ครับ
แน่นอนว่า มันจะต้องตาชแน่นอนค่ะ
ใครอยู่ทีมนี้ก็ ชนะแน่นอนค่ะ
โอ้โห
พี่ชาบูก็สวยด้วยครับผม สวยตัวเล็ก
ใช่ค่ะ ปกติก็เป็นแฟนคลับพี่สไปซ์อยู่แล้วค่ะ
และ mentor ของ clan ที่ 2 จะเป็นใคร 3 2 1 เปิดกล่องปริศนาครับ เปิดออกมาแล้วฮะ คนที่ 1 จะเป็นใคร ใครครับ ปิมคุงโอ้ย ปิมคุง
พอเปิดภาพมานะคะ หนูกรี๊ดเลยเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้เจอกับพี่ปิมคุงตัวจริง
และอีกคนนึงฮะ โอ้โหจีโน่ X1 จีโน่ X1 โอ้โห สุดยอดครับ 3 2 1 เปิดหน้ากากครับ มา โอ้ย พี่ปิมคุง พี่ปิมคุง ปิมคุง สุดยอด
โอ้เสียดายน่าจะอยู่ทีมเขาคือเราเป็น FC เราชอบไงแต่เสียดายไม่ได้อยู่ทีมเรา
โอ้โหอยากไปอยู่ด้วยจังเลย
เราจะไม่ชนะได้ไงก็นี่แชมป์ซีซั่นหนึ่ง
นี่ โอ้อุ่นใจ
เราอยู่กับแชมป์
หรอ
เราจะเป็นที่ไหนคะก็ต้องที่หนึ่งสิ
แล้วคุณไม่ได้อยู่กับแชมป์อย่างเดียวคุณอยู่กับคนที่มียอด sub เกือบ8 ล้าน
โอ้โห
ผมจะพาไปสู่ดวงดาว
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับและนี่คือ mentor clan ที่2ครับปรบมือ
ในที่สุด ปึ้ง มาค่ะอยู่ทีมเดียวกันกับหนูด้วย
เอาแล้วนะฮะ clan ที่3ครับ 3 2 1 เปิดครับ เป็นใครบ้าง คนแรกจะเป็นใคร โอ้ยลองเปิดอีกใบหนึ่งดูใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ด้วยครับผมไม้ชินรัตน์และ GM อาร์โตะครับผมโอ้โห โอ้โห เปิดตัว mentor clan ที่ 3 3 2 1 เปิดหน้ากากครับนี่ โอ้โห ไม้ชินรัตน์ GM อาร์โตฮะ สุดยอดครับโอ้โห
เฮ้ย คือเราไม่คิดว่าพี่อาโตจะมาไม่คิดว่าพี่ไม้จะมา
เหนือความคาดหมายยิ่งขึ้นไปอีกมันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับผมไม้ชินรัตน์นะครับ
เย้ เอาแล้ว
ครับสวัสดีครับเจมาโตะนะครับ
สุดยอด เราจะไปต่อกันที่ clan ที่ 4 ครับจะเป็นน้องเจิดครับเปิดกล่องปริศนาครับแล้วมาลุ้นกันว่า mentor ทั้งสองคนเป็นใครครับ เปิดตัวมาแล้วเป็น เปิดตัวมาแล้วเป็นจีน่าวิรยาครับผมโอ้โห จีน่าครับจีน่าฮะโอ้โห และอีกคนหนึ่งแบงเนอร์ฮะโอ้โห เปิดตัว mentor clan ที่ 4 ครับมา 3 2 1 เปิดหน้ากากครับเปิดออกมาเป็น โอ้ย แบงเนอร์และจีน่านะฮะโอ้โห สุดยอดครับ
สวย
ครับผมสวัสดีครับชื่อแบงค์เนอร์นะครับผมเป็น Free Fire Idol รองชนะเลิศอันดับ1ซีซั่นแรกครับผม
โอ้โหแค่ตำแหน่งก็อุ่นใจแล้วนะครับผมแค่ตำแหน่งก็อุ่นใจแล้ว
ค่ะสวัสดีนะคะจีน่านะคะมีพี่เราอุ่นใจแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะ
นี่ โอ้ยเอาแหละ เดี๋ยวเราจะนำน้องๆทุก clan เข้าสู่การแข่งขัน Free Fire แบบเต็มรูปแบบแล้ว
หลังจากเปิดตัว mentor ประจำ clan เรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลานี้ mentor ทุกคนต้องทำความรู้จักกับเหล่าว่าที่ไอดอลและปรึกษากันเพื่อหาตัวแทนในการแข่งภารกิจที่ต้องดวลกันภายในเกม Free Fire
เราจะมีการแบ่ง clan เป็นทั้งหมด 6 clan ด้วยกันนะฮะ แต่ว่าอีก 2 ทีมครับ เราขออนุญาตให้ mentor แต่ละทีมรวมกลุ่มจับกลุ่มกันเป็น 4 คน และก็ผู้ช่วย mentor จับกลุ่มรวมกลุ่มกันอีก 4 คน
และไม่พลอยคิดไว้อยู่แล้วว่ากิจกรรมที่ต้องมีคือการแข่งขัน Free Fire ค่ะ
เราก็ได้ใช้ ประชาธิปไตยอีกเช่นเคยค่ะ ให้หลาย ๆ คนโหวตแล้วก็ถามความสมัครใจของแต่ละคนนะคะ
เราอะรู้กันอยู่แล้วว่าใครเก่งเรื่องอะไรบ้าง
ผมนี่เป็น top 1ประเทศไทยนะครับ ผมก็อยากจะไปแต่เล็บยาว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละ clan เนี่ยเขาตกลงกันได้หรือยังครับว่าจะส่งใครมาเป็นตัวแทนครับ clan ละ 4 คนครับ เดี๋ยวมาดู clan ที่ 1 มา มีใครบ้างอยากรู้จังเลย 4 คนที่จะลงแข่งขันครับไหนฮะ ยกมือฮะยกมือครับ โอเค
สมาชิกในทีมที่เอาออกไปแข่งใช่ไหมครับผมก็อันดับหนึ่งก็คือผมแล้วก็ไกด์พี่มินแล้วก็ออสซี่ครับผมก็จะเป็นหัวครับเป็น head เอาไว้เล่นชาร์จ ส่วนอีกคนหนึ่งคือมี support แล้วก็ชาร์จ
เรากำลังวางแผนกันค่ะว่าแต่ละคนจะเล่นเป็นสายอะไร อย่างมินคือสาย support อย่างเพื่อนๆที่เขาเล่นเก่งเขาจะเป็นสายชาร์จหรือตัวแท้งอะไรแบบนี้ค่ะ เราจะแบ่งหน้าที่กัน
ได้เล่นเป็นตัวระเบิดค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูถนัดอยู่ค่ะ
skill play ก็ค่อนข้างแซ่บค่ะ skill ปากก็ค่อนข้างดีค่ะ
เพราะหนึ่งทีมต้องมีแบบหลาย ๆ สายครับ สายยิงสาย support กันและกันอะไรประมาณนี้ครับ
clan ที่ 2 ครับ ตกลงกันได้หรือยังครับว่า จะส่งใครมาเป็นตัวแทนการแข่งขันครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วยกมือฮะ4 คนมีใครบ้าง นี่โอ้ นี่เอาแต่ตัวเทพมาทั้งนั้นเลยนะฮะ
แคนเรานะคะก็จะเลือกไป 4 คนก็จะมีพี่ก้องเกียรติ มีพี่สเตฟาน มีพี่บอส แล้วก็มีพี่ใบเงิน
ใบเงินกับสเตฟานเป็นคนที่สามารถมี basic พื้นฐานในการเล่นได้ดีอยู่แล้วมีการสื่อสารที่ดีมีทีมเวิร์กที่ดีที่เราสามารถเอาไป ต่อสู้กับทีมคู่แข่งได้ครับ
ทีมที่ 3 ครับ คิดไว้หรือยังครับว่าจะส่งใครมาเป็นตัวแทน 4 คนครับ เรียบร้อยแล้วมีใครบ้าง 3 2 1 ยกมือเลยฮะ โอ้โห นี่
จะมีน้องเซียนน้องเซียนก็เป็นสุดหล่อเรามีน้องเซียนนำทัพไปตามด้วยน้องเสือน้องเสือนี่ก็เป็นตัวยิงครับเก่งครับน้องเสือนี่เป็นตัวแบกได้เลยครับเก่งมากแล้วก็มีน้องวานน้องวานนี่เป็นตัว in game นะครับก็คือเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยหมูไปทางนี้ได้ทางนี้นะอันนี้คือเราส่งมาเป็นมันสมองเลย แล้วก็คนสุดท้ายจะเป็นน้องคิวครับโปรเทคครับโอ้โหน้องเก่งครับคนนี้เก่งเหมือนกันครับก็เลยเรียกว่าเป็นทีมที่เราคัดกรองเป็นอย่างนี้เลยว่าเนี่ยต้องสี่คนนี้เท่านั้น
clan ที่ 4 ครับ นี่อ่ะต้องเป็นน้องเฟรสนะครับผมปูท็อปแล้วก็น้องโอ แล้วก็เต้าอีนะครับอ่ะได้มาแล้ว 4 คนฮะ
ผม เป็นคนที่ชื่นชอบเกม Free Fire เล่นเกม Free Fire อยู่แล้ว ผมคิดว่าผมมั่นใจในตัวเองว่าผมเล่นได้ทำได้แล้วก็ผมก็สอบถามเพื่อนๆว่าโอเคไหมผมจะลง
เห็นพวกเราแบบไม่เก่งอย่างนี้เราวางแผนนะพี่ เพราะว่าเราจะทำยังไงให้เราไม่ลังท้าย
มองทีมคู่แข่งทั้งหมดว่าเป็นยังไง จริง ๆ มันก็มีคนเก่งเยอะนะคะ แต่สู้ทีมใบไม่ได้แน่นอน
ลุงท็อปฮะ วันนี้เป็นไงบ้างพอมานั่งตรงนี้แล้วเนี่ยความมั่นใจมันเหมือนเดิมไหมฮะ
โอ้ยมั่นใจมากเลยครับ เข้าทางมากเลย
โอ้โหแล้วดูรอยยิ้มแบบนี้เนี่ยผมว่าพร้อมเชือดเลย
มั่นใจผมก็ไม่กลัวหรอกครับ แต่ผมกลัวที่เขาจะอยู่นอกหมอกมากกว่า
เฮ้ย เอาแล้ว
ก็ระวังระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับ ที่ผมรอยิงอยู่
นี่มอสครับในฐานะที่เราหน้าตาดีด้วยฝีมือเราดีเหมือนหน้าตาไหม
ค่อนข้างพอตัวครับ
นี่
ค่อนข้างพอตัวครับ
นี่
ทีมอื่นๆ อย่างทีมข้างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หายใจก็ตายแล้วครับ
หายใจก็ตาย
เก่งมากระวังเป็นลมเองนะครับ
นี่ นี่ระวังล่วงนะครับผม เย้
หนูคือนี่จีน่าคือตัวแบก
อ๋อเป็น the แบกเหรอ
คนนี้เล่นไม่เป็นเลย
อ๋อ โอ้เดี๋ยว
ซ้อมเล่นทุกวันด้วยกัน
จริงมาก
ให้มันเป็นแบบทีมเวิร์ก
จีน่า
เช้า
และตอนนี้ครับการแข่งขัน FreeFire ของเราในค่ำคืนนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับรักใครเชียร์ใครสามารถส่งเสียงมาให้กำลังใจได้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตส่งต่อหน้าที่ตรงนี้ให้กับคุณไบร์ทโตโตได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่การแข่งขันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทำกิจกรรมไปแล้ว แล้วตอนนี้โดดของเราใกล้พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับการแข่งขัน Free Fire Idol ซีซั่น2นั่นเองครับก็อยู่กับผมไบร์ทโตด้วยได้รับเกียรติมาให้พากย์ในงานนี้นะ
ถึงเวลาที่เหล่า FreeFire ทั้งหลายรอคอยกับแมตช์หยุดโลกของเหล่าว่าที่ไอดอลและ mentor ทั้ง 8 คน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ลงตี้พร้อมกันได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับกำลังเริ่มต้นกระโดดการแข่งขันของเราเนี่ยก็เป็นการส่งตัวแทนมานั่นเองนะฮะก็จะมีกันทั้งหมด 24 คนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นทีมที่ทำได้ดีที่สุดในแต่ละแคลนนั่นเองของรางวัลของเราเนี่ยไม่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะครับแต่ว่าทีมที่จบเร็วที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ต้องตื่นเช้าที่สุดส่วนทีมที่สามารถคว้าแชมป์ได้หรือว่าทำคะแนนแล้วก็ผลการแข่งขันได้ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ได้นอนตื่นสายมากที่สุดนะครับ
พยายาม save หน่อย save หน่อยอยากตื่นสาย
เป็นทีม clan 2นะครับทีมนี้ครับตัวของบอลลาครับตัวของเงินใจเจ็บตัวของก้องเกียรติแล้วก็ตัวของโปรสตีเฟนนะครับ แต่ว่ามีการขับรถนะมีตี้หนึ่งขับรถแล้วก็ไม่รู้ว่าทางด้านตี้ mentor ของเราตอนนี้จะเป็นยังไงครับแล้วรอปะทะหรือเปล่า เป็นตี้ตัวเองตี้ตัวเองอันนี้ขับรถมาคืน หลายๆทีมกำลังฟาร์มอยู่ครับนี่ clan 4ครับ วันนี้เรามาจัดการแข่งขันกันแบบโอ้โหเต็มระบบด้วย ยังไม่มีการปะทะกันนะครับยังอยู่กัน6ทีม24คนเหมือนเดิม แน่นอนว่าเกม Free Fire เนี่ยเป็นเกมที่ต้องอาศัยการเอาชีวิตรอดด้วยในแต่ละวงที่มันบีบจะไม่สามารถอยู่นอกวงได้นานนะครับไม่งั้นเนี่ยเลือดของตัวเองก็จะลดลงไปเรื่อยๆนี่ครับนี่คือทีม MS นะมีอาโตะมีน้องเจ้าชาบูมีจีโน่เอ็กวันแล้วก็มีทางด้านตัวของแบงเนอร์นะครับก็ถือว่าเป็นทีมตัวแทนจากตัวของเมนเทอร์นั่นเอง มาดูกันครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนครับมีตัวของ GM อาโตะด้วยที่ค่อนข้างคร่ำวอดในวงการการแข่งขันครับเป็น GM คนหนึ่งที่ฝีมือนี่ไม่แพ้ตัวของนักแข่งเลย แล้วมีขึ้นรถซะด้วย อันนี้คือเหมือนมาท่องเที่ยวนะเหมือนมาท่องเที่ยวในแผนที่ของ Free Fire นะครับยังไม่มีการปะทะอะไรกันใดๆเกิดขึ้นเลย เอามียิงปืนเรียกเขาอีกมียิงปืนเรียกเขาอีก ลุงท็อปนี่คือคนที่บอกเลยว่าไม่รู้ไปทำอะไรอยู่นอก map นะครับตอนนี้กำลังค่อยๆว่ายน้ำเข้ามาว่ายน้ำใกล้ฝั่งไปเรื่อยๆอะบึดจำบึดอะบึดจำบึดขึ้นมาที่ตัวของแผนที่เกาะสวรรค์แล้วครับนี่ กะเอาซีนคนเดียวเลยดิจังหวะนี้ แล้วเหมือนจะมีการปะทะแรกกันเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าตัวอาโตะไหลออกไปก่อนครับจากบริเวณนี้ แต่ว่าบริเวณขอบวงนี่นะตอนนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่อันตรายแล้วล่ะครับ แล้วจะได้เริ่มเลยหรือเปล่ายังอยู่กันครบแต่ว่าตรงนี้ไหลเข้ามาแล้วแล้วขับรถมาแบบนี้ หนึ่งอีลิมครับ แล้วล่วงมาตรงนี้ตัวของเมาส์มินหายไปเหมือนกันตัวแค่หนึ่งสตีเฟนเล่นอยู่สตีเฟนน็อกได้แล้วสตีเฟนน็อกได้สองน็อกได้สองแล้วไหลมาปิด4วันไปครับตัวของตี้แค่หนึ่งอาจจะเป็นที่ที่ต้องตื่นเช้าเลยครับ ได้ขอไอวอลมาตรงนี้ครับตัวของเต้าอีจากแคนสี่มาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นทีมแรกถ้าเกิดเมนเทอร์จบทีมแรกเนี่ยเมนเทอร์ก็ต้องตื่นเช้าเหมือนกันนะครับแล้วปาระเบิดสวนไปตรงนี้ใส่น้องเต้าชาบูน้องเจ้าชาบูเลือดเหลือไม่เยอะครับ เลือดเหลือไม่เยอะแต่ว่าแดดผ่านมาหลบเข้า ice wall ไม่ทันยังหลบออกไปได้ ice wall นี่กากโดนเคลียร์ไปแล้วโดนยิงมาแบบนี้ทางด้านจิโน่อีกวัน เอา และสุดท้ายไปโดนสอยมาตรงนี้ นอนเจ้าชาบูครับล่วงไปก่อนน็อกดาวน์ลงไปจะมีคนชุบทันไหม โดยความที่มันเป็นวงที่3แล้วเริ่มมีการปะทะกันมากขึ้นและกลายเป็นทางด้านตัวพี่โอนโมที่เก็บตัวนอนเจ้าชาบูไปก่อนครับหายไปก่อนอีกหนึ่งคนออกมาสเกลไกลแล้วเหมือนจะเห็นว่ามีคนอยู่หลังต้นขนุนต้นนั้นพี่โอนโมวิ่งใส่เข้าไปแล้วคนที่อยู่หลังต้นไม้เป็นทางด้านตัวของจีโน่เอกวันครับโดนยิงใส่อยู่โตต้าเฟสตามเข้าไปและยิงกดตรงนี้ตัดทางด้านตัวจีโน่เอกวันไปครับตอนนี้เหลือกันอยู่6ทีม22คนนะ อาจจะมีการเล่นกันมาตรงนี้จำนวนคนหายกันไปเรื่อยๆครับ
หลังจากการปะทะกันอย่างดุเดือด ผู้พ่ายแพ้แบบยกตี้ก็คือแคนที่1ครับแต่สงครามในครั้งนี้ยังไม่จบ Episode หน้ายังมีบททดสอบที่ท้าทาย รอเหล่าว่าที่ไอดอลทั้ง 40 คนอยู่
ไปนะไปกันต่อ
จะมันแค่ไหนห้ามพลาดใน Free Fire Idol Season 2 Content Stars